ต่อที่ข้อ 26 นะจ๊ะ 26 บอกว่าเด็กชายเจ๋ง แค่ชื่อก็ลดละ ทดสอบนะคะ ปล่อยลูกปิงปองลงบนพื้นราบและแผ่นโฟมที่ความสูงเดียวกัน ดังรูปค่ะ เขาพบว่าลูกปิงปองเนี่ยกระดอนบนพื้นกระเบื้องได้ดีกว่าแผ่นโฟม สำหรับโจทย์แนวแบบสสวทหรือว่าแบบที่จะสอบจุฬาภรณ์อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะเน้นการคิดวิเคราะห์โดยส่วนมากนะคะ โจทย์อะที่เขาจะดูยาวๆเนี่ย เพราะว่าเขาพยายามจะให้ข้อมูลเราเป็น guideline ให้เรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราลองมาพิจารณาดูก่อนว่า การที่บอกว่าลูกปิงปองกระดอนขึ้นจากพื้นกระเบื้อง ได้สูงกว่าแผ่นโฟม มันหมายความว่ายังไง พื้นกระเบื้องมันน่าจะมีความแข็ง มีความตึงมากกว่า ถูกไหมลูก ลูกปิงปองเนี่ยมันก็เลยกระเด้งกระดอนได้ดีกว่า ในขณะที่แผ่นโฟมเนี่ยมันเหมือนแบบมันซับแรงอะลูก แล้วมันก็ไม่ได้มี ผิวสัมผัสที่มันตึงหรือแข็งเท่ากับกระเบื้อง ดังนั้นเวลาถ้าเราโยนลูกปิงปองลงไปปุ๊บ มันอาจจะกระเด้งแบบ เตี้ยๆ หรืออาจจะไม่กระเด้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นตรงเนี้ยให้เราสังเกตดีๆนะคะ เวลาที่เราทำโจทย์แนวนี้เนาะ แสดงว่าอันนี้เขาน่าจะเป็นยังไงลูก แอบ ให้ keyword เรามานะคะ เขาบอกว่าเด็กชายเจ๋งใช้ไม้เทนนิสอันหนึ่งเดาะลูกเทนนิส เข้าใจคำว่าเดาะไหม ก็คือเนี่ยปองปองอะไรจะไอ้ลูกเทนนิสก็ลงมาใช่ไหม แล้วมันก็เด้ง ถูกไหมลูก โดยที่เวลาเราเดาะเนี่ย มันก็ต้องเป็นยังไง เด้งโดนเส้นเอ็นใช่ไหมคะ ดังนั้น เขาบอกว่า เด็กชายเจ๋งเนี่ยเดาะลูกเทนนิสให้ขึ้นสูงตรงในแนวตั้งฉาก แสดงว่าเวลาที่มันเด้งกลับ มันเด้งยังไง มันเด้งแบบนี้ใช่ไหมคะ เด็กชายเจ๋งควรเลือกไม้เทนนิสแบบใด เพื่อให้ลูกเทนนิสเคลื่อนที่ได้สูงขึ้น และใช้แรงเดาะเท่าเดิม ใครที่เคยเล่นไม้ เคยเล่นเทนนิส เคยตีแบด ก็จะเป็น feel แบบคล้ายๆกัน เรามาดู choice นะคะ เขาบอกข้อที่1 ไม้เทนนิสเนี่ย ต้องเลือกไม้เทนนิสที่มีก้านสั้นกว่าเดิม ก้านสั้นกว่าเดิม มันมีผลไหมลูก ก้านคือตรงไหน คือตรงนี้ ก้านเนี่ย มันน่าจะมีผลต่อการอะไร การจับ ที่ถนัดมือที่ง่าย หรืออะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมคะ และอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงการตีโต้กลับด้วย พูดถึงการแค่การเดาะให้ประคองให้ลูกเทนนิสเนี่ย มันเด้งอยู่บน ไม้หน้าไม้อยู่บนไม้เทนนิสอยู่ เพราะฉะนั้นข้อ1ไม่น่าเกี่ยวข้อง ไม่มีผล ข้อ2ไม้เทนนิสที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิม ไม้เทนนิสที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิมเนี่ย มันมีผลยังไงกับเราบ้าง มันน่าจะมีผลต่อการตีโต้ใช่ไหม อาจจะออกแรงน้อยลงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในตรงเนี้ยเขาบอกว่าอะไร ออกแรงเท่าเดิม และต้องการทำอะไร ต้องการเดาะลูกเทนนิสลูก ใช่ไหม ต้องการเดาะลูกเทนนิส แล้วอยากจะให้มัน ขึ้นสูง สิ่งที่เขาต้องการเนี่ย ไม่ใช่การตีโต้ ถูกปะ ไม่ได้ต้องการออกแรงน้อยลง เพราะฉะนั้นสำหรับการน้ำหนักเบาอ่ะ ไม่ได้เกี่ยว ข้อที่3 ไม้เทนนิสที่มีเอ็น ตึง เอ็นหน้าไม้แบบตัวตึง ตรงนี้ตึง ช่วงนี้กีฬาแบดกำลังฮิต หลายๆคนก็เป็นยังไง ผันตัวมาเป็นนักกีฬาแบด แล้วซื้อไม้เทนนิสมา ซื้อไม้แบดมา ก็มักจะไปเปลี่ยนเอ็น แล้วบอกว่าพี่ครับขอเอ็นตึงๆ เพราะฉะนั้น แสดงว่าเอ็นตึงๆ มันมีผลต่อการตีด้วยใช่ปะ และมีผลต่อการเดาะ เปรียบเทียบไป นี่ค่ะ เราย้อนกลับมาที่ keyword นี้ ก็คือผิว ไอ้เจ้าผิวสัมผัสของกระเบื้องเนี่ย มันเป็นไง มันตัวตึง มันตึงกว่า มันแข็งกว่า มันก็เลยทำให้ลูกปิงปองเนี่ย มันกระดอนกระเด้งได้สูงกว่า เทียบเคียงกับลูกเทนนิส ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้น ไม้เทนนิสที่มีขนาดหน้าไม้ใหญ่กว่าเดิม หน้าไม้คือตรงไหน หน้าไม้คือไอ้เจ้ากลมๆเนี่ยค่ะ ถ้ามันใหญ่กว่าเดิม มันมีผลต่อการทำให้มันขึ้นสูงปะ ไม่น่ามีผลใช่ไหมคะ เพราะว่ามันแค่จะทำให้เรามีโอกาสตีโดนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 26 นะคะ ตอบข้อ 3 นะลูก โอเคนะ 26 ตอบ 3 นะคะ ข้อนี้น่าสนใจ น่าเก็บคะแนน โอเค เราเจอโจทย์ยาวๆตกใจลูก เราใจเย็นๆ โอเคไหม